นี่ครับผมทางเข้าบ้านครับผม
ไปหนทางนะ อ๋อนั่งใต้ดีกว่าวะ
เป็นไงบ้างครับพี่น้องโอ้โหหลุมเยอะเลย
แรกหมดจักแล้ว
เนี่ยครับผม อายหัวโยกหัวควันแล้วครับผมตอนนี้ ไม่ธรรมดาวะตายตายอะไร
ตายเนาะ
โอ้ยโอ้ยข้างโหดขนาดเลยวะโอ้ย
ทางไม่ตรวจอ่ะ
ผ่านทางไปให้ไม่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปไปเร็วเลยบ่
ว้าแต่ประเด็นยังขี่เร็วเลยพี่น้องเอ้ย ตายตายโอ้
โอ้
โอ้ อยู่ฟังดีตายแล้วครับ โอ้ยทางเข้าบ้านอยู่ฝั่งนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับผม ไปแล้วพี่น้องโอ้หัวโยกหัวควันลุมลายขนาดหินหมดนะครับผม ว้าหินหนามนอเอ้าอย่าไป แต่มันยังขี่เร็วเร่งขนาดเอ้ยไปแล้วพี่น้องเออเออ เอา
เบิ่งมันทางเจ้ามีมากินหน่อยใหญ่มันจะมา
โอ้ นี่ครับผมทางเข้าบ้านที่ฝั่งลาวนะครับ หมู่บ้านเขาโอ้ตาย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 ครับหลุมครับหลุมเอ้ยเอ้ยเอา
เพื่อน
โอ้ ว้า ทางคือสั้นได้ไปน้องหมดเลย โอ้ทางสั้นนะพี่น้องลงเขามาดีโอ้ย ขึ้นเขาลงเขาแล้วนะครับ เอาแล้วผมมาแล้วมาแล้วเออ
ถ่ายวิวคู่เลยไหม
โอ้ยสุพอมันก็จะใส่โฟร์วิวเลยแม่ทางนี้ ต้องสี่คูณสี่เท่านั้นถึงจะไปได้นะครับ อันนั้นเป็นภูเขาน่าจะเป็นเขาภูเขาควายนะครับคุณพี่น้อง
รถทหาร
อยู่ไกลๆคุณน้องมองเห็นไหมครับตอนนี้รถสั่นโยกหัวหัวคอนไปนะครับ
รถเรียบ
มันไม่สามารถโอ้ขี่เร็วมอเตอร์ไซค์ก็ขี่เร็วโอ้ตายตาย
แอนคานมาอยู่กับคุณแล้ว
มอเตอร์ไซค์ก็ซิ่งขนาดฝ่าทางพี่น้องเอ้ยคุณนะ เอ้ย
แสดงหอยมีเงินถึงได้เนาะ คือสิไม่มี
เออ
ตามชมด้วยกันครับพี่น้อง ความสนุกก็บังเกิดขึ้นนะครับ
แบบนี้พี่น้อง
นี่ครับบรรยากาศบ้านๆอ้อมหัวอ้อมสวนนะครับ
ปิดเลย หัวไปลงลงน้ำเลย
บรรยากาศในหัวในสวนนะพี่น้องเด้อ
จะหวงน้ำเนี่ย
เออเออเออ
จะไม่หัว
โอ้ชมบรรยากาศพร้อมกันครับผม
ก็มีแล้วเนี่ยนี่
อยู่ฝั่งนี้มันไม่ธรรมดานะเนี่ยความสนุก
บ้านเขาส่งค้าก่อน
เอ้ยทางเข้าบ้านก็ไม่ธรรมดานะครับ
บ้านทำเหมือนเป็นน้องข้ามเลย
ดูปลาได้กี่หรอ
มีน้ำมีว่าแบบว่า ปลาหลาย
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องโอ้ย
ปลาหมดแล้ว
ไม่อันนี้แหละมา
ทางหินแห่ครับ
ว่าได้ใส่เย็นมาว่ะ มึงได้ฝรั่ง
โอ้โอ้
มีของเล่นเลย
เป็นหลุมเป็นบ่อ
มามาออก
เราจะไม่ถึงจุดหมายนะครับตอนนี้เราเดินทางประมาณสิบกว่ากิโลนะครับพี่น้องทางเข้าบ้าน
สายมาก
ไปแล้วครับทางโอ้หัวโยกหัวคอนไปแล้วครับ นี่ยังมีอุดมสมบูรณ์
การเผาท่านยังไปขายบนนี้
เขาท่านจะได้ไปขาย
ใช่ครับ
<laughs> คำไทยบ่
เอาท่านไปขายไทย
อ๋อคลิปนี้ก็อำลาพระจากทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ